เส้นทางด้วยเพราะรัก ศิลปะไทยสร้างอาชีพ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดสกลนคร พาทุกคนไปที่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพ Kud นาขาม ศูนย์ศิลปาชีพแห่งนี้เกิดจากความรัก และความห่วงใยของพระราชินีที่ทรงมีต่อราษฎรชาวสกลนคร ศูนย์ศิลปาชีพบ้าน Kud นาขาม ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านเหล่านี้ไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อก่อน ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้มีความยากจนอย่างมาก เพราะประกอบอาชีพทำไร่ทำนาเพียงอย่างเดียว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จึงทรงมีพระราชดำริให้ทำ บ้าน Kud นาขาม เป็นหมู่บ้านตัวอย่าง ที่มีการส่งเสริมอาชีพเสริมให้กับชาวบ้าน หาครูมาช่วยฝึกสอนอาชีพต่างๆ ให้แก่ราษฎร เพื่อให้มีอาชีพเสริมหลังจากทำไร่ทำนา ไม่ว่าจะเป็นการแกะสลักไม้ จักสานไม้ไผ่ ทำเฟอร์นิเจอร์ ดอกไม้ประดิษฐ์ ตัดเย็บเสื้อผ้า ตีเหล็ก หล่อโลหะ และการทอผ้า ซึ่งทำให้พวกเขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจนถึงปัจจุบัน มาถึงจังหวัดสกลนคร ดินแดนแห่งพุทธศาสนาทั้งที อย่าลืมเชิญชมวัดถ้ำอภัยดำรงธรรม และพิพิธภัณฑ์อาจารย์วันอุตตโม ที่คุณจะสามารถชมทัศนียภาพของอำเภอสองดาว และอำเภอสว่างแดนดินได้ทั้งหมด อิ่มบุญ อิ่มใจจริงๆ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอเชิญคนไทยทุกคนร่วมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในมหามงคลวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ด้วยการออกเดินทางท่องเที่ยวตามรอยด้วยรักจากพระราชินี ผ่านโครงการพระราชดำริทั่วประเทศ และร่วมลงนามถวายพระพรทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริซึมไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี สแลช ควีนโปรเจกต์